สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่นาคือเก่าพี่น้อง สบายดีไว้เด้อค่ะ ถือนี่พี่น้อง มื้อนี้มากับบ่าวเอพี่น้อง บ่าวเอชวนมาเบิ่งหนอง เฮาก็ถือกวด ถือกวดมานำพี่น้อง เฮาสิมาสอนเอาปลาซิวเนาะ มาไปเฮ็ดแนวกินแลงหรือว่าแนวแกล้มก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ มากับบ่าวเอนำสองคน สองอ้ายน้องพาเลาะคือเก่าพี่น้อง บ้านนี่ก็ไปเลาะอยู่พุ้นก็มีเหี้ยพุ้น เมาแอเมาแอนมาเนาะ ได้ผู้ละคลิปมาบ้านนี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาสอนปลา ปลาซิวมันปลาน้อยอิหยังนี่แหละ จักสิได้หรือบ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้วเนาะ เฮาสิมาเบิ่งหนองเลย แบบหนองบ่าวสกลนี่แหละพี่น้อง ที่มาจูบบังปีกายปีซืนนี่กับพวกบ่าวรอนบ่าวเอ เดี๋ยวจักมื้อใดล่ะสิมาจูบ บ่าวเอก็ชวนมาเบิ่ง เฮาก็ได้ถือโอกาส ถือกวดถือหยังมาเลยเนาะพี่น้อง มาแก่เอาปลาน้อยปลาหยัง บ่าวเอ รถไถมีแต่ว่า รถไถจ้ะ ฮะ เออ บัดช่วงเขาขนไม้แล้วพุ้นนะ นี่พี่น้อง หนองกะบกแห้งเลยพี่น้อง โอ้ คืออยู่ดอกเนาะ ว่าเอเนาะ โอ้ บกลงแห้งหลายนี่เนาะ ใครแต่ข่อยเอาเหอะลงไว้ โอ้ หม่องนอนเฮาก็สะดวกสบายเด้อพี่น้อง หม่องปีกายนี่นอนอยู่นี่ นอนอยู่หลุมนี่แหละ เจ็บดังเป็นเจ็บ โอ้ ปีนี้ข่อยย้านจูบ แต่นี่หาเพลงกะบกเนาะ
โอ้ น้ำบ่หลาย
น้ำน้อยคือแนวนี้ เป็นปีเดี๋ยวน้ำเพียง โอ้ คือมันนิ่งแท้วะ เป็นตาอยู่บ่วะ หักปลาซิวปลาหยังเลยพี่น้อง เฮาก้อยแจ่วมานำได้มื้อนี้ กับแนวเป๊กหน่อยหนึ่ง โอ้ ว่าเอเนาะ
สวัสดี สวัสดีเอฟซีบ่าวสกล
โอ้ พี่เด็กเนาะ เดี๋ยวเนาะ วิวเนาะ เป็นจังได๋
มันบ่ขึ้น
มันเป็นจังได๋วะ เฮาสิพอส่ำนี้วะ พวกเฮาวะ
บ่จักคือกัน
สิหากินพอส่ำนี้บ่เนาะ
ถ่ายไป เบิดไฟไปล่ะ
เออ มีหยังก็สู้ซนนำกันแหละ
วิวดี มาถ่าย คนมาเบิ่งแฮงเมื่อย แฮงบ่อยากถ่ายอีหยัง
เพื่อเฮาสิได้คลิปหนึ่ง จักสิส่ำใดต่อส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วยเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่เบิ่งก็ คันว่าเห็นมันเด้งขึ้นก็ คันมาเลื่อนในยูทูบเห็นน่ะก็กดติดตามให้แหน่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ หรือว่าบ่มักก็เปิดไว้เข้าห้องน้ำ หรือว่าไปกินข้าวกินหยังแล้วก็ให้มันโฆษณาขึ้นเนาะ พวกเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็แล้วแต่ ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปเกียมมาเอ้ย ตอนนี้ก็พากันลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอได้ว่าก่อนเด้ เอาดีแล้วตอนกูมากับแม่กู คักแล้วลูกคักแล้ว ผ่านกันอยู่ตอนขึ้น โอ้ย สิฮ้ายก็บ่ฮ้ายบ่ได้ เฮ้ย เพิ่นว่าคัก จักมื้อเอามาจูบเนาะ น้ำมันเบิดบ่พอแสนเนาะน้องเนาะ ปลาค่อก็สิมีอยู่ในพี่น้องในผุ่ม
มาสองคนเนาะ
เออ
เออ กินสองคนนี่ดิ
ยืมรถเพิ่นนั่นแหละ <laughs> รถไถเพิ่นนั่นแหละ ยืมรถไถบ่าวดอนพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่ดอกบ่าวดอนหั่น ฮักแพงกันเนาะเพิ่นเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เบิ่งให้บ่าวสกลยาวๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้ถ่ายหากินหาอยากคือแนวนี่แหละพี่น้อง หาอะไรเฮ็ดกิน กินกับครอบครัว กับอ้ายกับน้องนี่แหละ มื้อนี้ถือกอแจ่วนำ เดี๋ยวสดจักคำจักได๋ บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้อง พวกปลาซิว พวกกุ้งอิหยังแหละ ปนกันกิน น้องก็คือบ่บ้วนบ่เบี้ยเนาะ ปีกายเฮาได้ปลาค่ออยู่ว่างอยู่แล้วเนาะ มันก็ได้เนาะ คันบัก คันโตใหญ่ตัวนั้นบ่ขึ้นมา ย่านถิ่มเลยเนาะ โอ้ย เฮาจูบพี่น้องแบบว่า มันเป็นสองหนองเนี่ยอยู่นี่ มันเป็นตะดุกอยู่ ตะดุก ปีกายนี่จูบก็ว่าเอ ว่าเอเห็นตกใหญ่มันสำคัญแดง ฮู้ มื้อนั้นข้อยได้กบสองโตนะ ตัวหนึ่งนะ ประมาณตัวหนึ่งสองโตนี่ มันแล่นขึ้นมานะ ปลาค่อ แล้วน้ำมันก็ลายมันจูบตอนนั้น
เจ็บตีนเนาะ
อ่ะ อู้ ไป มีบ้วนมีหยังไงพี่น้องหนึ่ง โอ้ย ออกแล้วจากตีนเถิงแล้วจาก กวดตัวนี้ก็ไปนอนอยู่ต่างด่างเป็นสองสามคืนเนาะ เนาะบ่าวเอเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว ค่อยๆแกะไป
เดี๋ยวแรงย้อนนะนี่บ่าวเอ
โอ้
สบายดี FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาเด้อพี่น้อง
ได้เงินบ่มี
กรอบแห้งช่วงนี้เนาะ 2 เดือนแล้วได้เฮ็ดยูทูบมานี่ บ่ทันได้เห็นแต่เงิน บ่ทันได้ <laughs> เงินก็ขึ้นมื้อละ 2-3 เหรียญ <laughs> บ่าวเอขึ้น บ่าวเอขึ้นมื้อละจักเหรียญ เอา สู้ไปนำกันนายน้องเนาะ เฮ็ดจะได้แล้ว
ตั้งเอาไว้เด้อ
มันก็สิสั่นแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เฮาตั้งก่อน เดี๋ยวนะ
นี่บ้านโลด
ไปดูน้ำกันหักบ้วนบัวบัวเรื่องหนึ่งพี่น้อง
อ้าวเดี๋ยวเขากลางจับตีนมัน
ครับจะได้เอาแกงเสือแล้ว
บ้า
นี่นะแกแบบเพื่ออะไรเฮ็ดมานี่นี่เอาแบบนี้นี่ เออ สั่นเลยนี่นี่นั่น
ผู้เขากลาง
เออเข้ามาสองเลย ปกติดอนมาแล้วอยู่ตรงกลางเลยผม เป็นผ้าไปปลูกหญ้าพี่น้อง
ลืมกดมาเลยลืมตัว
ขาดเลยเนาะ เป็นตาอยู่ดิ <laughs> ไม่ไม่ที่เหลืองเลย
เดี๋ยว
นี่ เออมาหน่อยตัวหนึ่ง
ยังนะหันอีก
ปลากระเดียด กบกบกบ ไปเดี๋ยวจักไปไปนี่ กบกบกบพี่น้องกบ ไปในเบื้องจะว่าอี นี่เห็นเนาะ
โอ้
เห็นเนาะเห็นเนาะ นี่เนาะ
อู้ปลาก็ได้เจอเลยนี่
กบกบนี่นี่ไอเอฟไอเอฟปลากระได้พี่น้องปลา
เอาเยอะๆดิ
สันสันลงมาเอสันลงมา เดี๋ยวตั้งกล่องก่อน นี่พี่น้องกบเต็นนกแวกนกแวกอยู่ บัดสิประมาณเนาะ ออกที่ตัวนี้ เรือนี่นะ
บ่เอาหรอก
มันมีฟ้าก็ออกที่
นี่
โอ้เก็บเอาตัวนี้
เดี๋ยวปลา
ไปแล้วจักมาไปสิ
<coughs> มัดแหน่หมดแหน่
ถือซองโตก็ว่าเผื่อโตเนาะปานกันเนาะ
อยู่ตลาด
ยาค้างกันพี่น้องกินมันเตียนไป
ไปดีเลยบ่ฮัก
นี่
ฮะ
นี่
ปลา
อีโออีโอ
ฮักกันบ่นี่
ฮักขาหนึ่ง
มากกว่าสอง
มาชนะกินแตะกบกับเขียดกับปูกับปลาเนาะไอ้เนาะ เอาออกข้าออก ได้อยู่พี่น้องเอ้ยมาหนึ่งพอได้กินพอได้อู้ อู้ตอนแรกปลายังแหลมๆอยู่
เอาใส่ถุง
เอาเถอะ
นี่จะดีอยู่ครับ
โอ้ยมีแต่ขี้เหงื่อ
เออ
กบตัวเดียว
<laughs> บ่เฮ็ดอีกว่าจังหวัด
บ่ ไปน้องเฮาพุ่น น้องสวนหมากถั่วเฮาพุ่นพี่น้อง
โอ้
มันจังปลางาม ปลากระเลิด ปลากระเลิด
นี่
เอา เดี๋ยวแรงไปน่ะ
ใส่อยู่
ตอนนี้ก็ตัดภาพมาสวนเนาะ คือเก่าพี่น้อง มาสอนเอาปลา เออ ไข่กวางหลายพ่อนะ ได้น้อยหนึ่ง ไปที่ย่างสิ สิเก็บบักถั่วบักแตงไปเลยนะ เออ บักถั่วบักเขือบักพริก โอ้ ยังกระถึกอยู่นะวะอยู่นะ เออ อุ้ย อุ้ย กระสอบกูมิ เฮ้ย พี่อันนี้ เออ เฮาบี้ลง เฮาสิแก้คือเก่าเลยพี่น้อง แก้แบบเก่า โอ้ บักถั่วก็เหี่ยวไปเลยเว้ย หัก บัดนี้มันเบิดดุนบักถั่วแล้ว มีแต่บักเขือกับบักพริกเลยพี่น้อง เขือพริกเต็มอยู่อ่ะ เดี๋ยวลงแปลงกวาดกันเนาะ ตะเว็นก็สิตกดินนะ อันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เกียมเรียบร้อยแล้ว มื้อนึงก็เบรก มื้อนึงก็เบรกให้ว่า เอ๊ะ ถ่ายคลิปพี่น้อง เก็บบักพริกเฮา คือเก่าเลยพี่น้อง ระบบยามแลงเนาะ หากินแลง หรือว่าเฮ็ดแนวแกล้มแนวหยังก็ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ปลาธรรมชาติ ไปเด้อ ไปขึ้นอยู่พุ่นนะ ท่าหม่องเก่าเฮา เตื้อมื้อแลงเฮาก็สิได้เข้าไปปากเซพี่น้อง ไปเตะบาลกับทีมบิ๊กใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าไผสิได้ถ่ายคลิป รวบ พระเอกยิ้มเป้ยๆ สิได้ไป
มีโอกาสได้ไปปนเปียกในสนามเขานี่
ก็กลัวก็เคยอยู่เนาะ ชมบรรยากาศยามแลงกันนำกันพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกภูพุ้น ไม่ติบ่เอ
มึงค่อยๆ ไป มันสิเกิน
มึงนึงนี่บ่ได้ทันได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ปลาโหลดข้ามตรงไงอะ น่าจะเป็นปลาปากเนาะเอเนาะ
เออ เขาได้ที่ตัวนี้หน่อยโหลดข้ามพี่ได้บ่
นี่ปลานี่สะอาดเด้อพี่น้อง ทานแล้วสิสดให้เบิ่งเด้อ ขึ้นมานี่สดจวดโลด
โบราณมากเนาะ เป็นของกิน
มันเป็นของกินพี่น้อง
กินลิฟต์มาตั้งแต่ข้าวพ่อข้าวแม่ผม
พ่อแม่เป็นฟ้ากิน มีเหล้าขาวบ่จักปอกหนึ่ง หรือว่าเบียร์เย็นๆ ใช้ปักฝาหนึ่ง ช่วงบาป บ่าวสกลว่ามีโอกาสอยู่ คันมีเงินมาสิซื้อปลามาปล่อยพี่น้องนี่ แบบปลาปากปลาเข็งนะพี่น้อง บ่แม่นเฮาปล่อยยามแล้ง เพราะน้ำนี่มันสิอยู่ฮอดเดือน 4 เดือน 5 ปีใหม่ลาวพุ่นนั่นนี่ บ่าวสกลมาสิซื้อมาปล่อยอยู่ ถ้ามีเงิน
นี่คือซื้อแล้วจกน้อง
แบบว่ายามเดือน 4 เดือน 5 ปีใหม่ลาวนะพี่น้อง อากาศมันร้อน เฮาก็ลงจูบปลาแล้วว่าหุ้มปลาอยู่นะ หมู่กองมาดินน้ำ มันก็ถือว่าสมบูรณ์นะพี่น้อง นาก็ใกล้ริมทางใหญ่เนาะ ก็สุดหัวใจเลยแน่นะว่าเองนะ เบิ่งกันยาวๆเด้อคลิปนี้ ปลาเต้นยุบๆอยู่พี่น้อง งามนี่เนาะ บ้านเมืองเฮาเนี่ยนะ บ่าวเอกันเด้อ บักถั่วบักแตงเก็บเอาเมือโลด หาป่นกิน ป่นใส่กบเนาะ ไป เฮาสิได้ปิดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเอากันตอนขึ้นพุ่นนะพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ อู้ย
โอ้ เล่นไป
เอาละพี่น้องเนาะ เอาตั้งกล้องไว้นะ มีปลาค่อใหญ่แล้วนี่ ปลานี่บ่ถืกซะหน่อย ซะหน่อยถืกกับปลาซิวกับปลาขาว ปลาขาวที่ว่ามันใกล้ๆที่จะก็ได้ นี่ นี่ วางเปะลงนี่ เอากดนี่ วางลงนี่ เออ อู้หู บ่เห็น
ไปครับ โอ้
บ่เห็นดอก กล้องเฮาบินนะพี่
โอ้ เขาเฝ้าดึงแห้งขวดวะเนาะ
เป็นน้ำเจ้าอันนี้เหรอ อู้ อีบ่าละ ช่างมันเอาลูกมันซะ นี่นะ เห็นไหมนี่
เออ นี่ก็ได้แหละ ดึงอันนี้มาก่อน เต็ม โอ้ย ตีนมันสีผู้
อย่าเฮ็ดสูงหลายติเจ้า
ดึงหัวมาก่อน ดึงตีนน้ำกรดมา
ตีนมันก็แตะดินเด้อ เถียงกัน สองคนก็เถียงกัน ยังไม่ฝันเลย อู้ งามนี่เลยปลาตัวนี้ สดเด้อเลยนี่ บ่ได้กินหลายเดือน เฮ็ดแขว น่าจะเป็นปลาค่อเนาะ เต็นหนึ่งเนาะ โอ้ ปลา ปลา เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ค่อยๆ โอ้
เข้าแล้ว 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 เอาผูเลย เห็นบ่พี่น้อง
ลงมาหน่อยไหม
เห็นบ่ เห็นบ่ เอาไป เอาเข้าไปเอากล้องก่อน
โอเค
เอากอดเอานี่ เพี้ย เพี้ย ท่านปลาวะ
สไลด์หัวยืนห่างเนาะ
นี่พี่น้อง บ่าวเอเฮ็ด โอ้
โอ้ งามไปดีว่ะ
ได้อยู่เนี่ย ไป ไป ดัดไปเลย ดัดไปเลย
พอแล้วเนาะ
พี่แกมา พี่แกไปถั่วแจ่ว
ไป
เอาซอสเด็ดเบิ่งหน่อยหนึ่ง น้ำสะอาดพี่น้อง งัวควายบ่มีลง เพราะว่าน้องเขาอ้อมหัวไว้เนาะ
ปลาอะไรเนาะ
ปลาใหญ่โลนึงพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นปลาค่อเนาะ
ไทยเขาเรียกจีได้นะ นักขึ้นนักขึ้นได้ป่ะนี่ โอ้ พระหินเลย มีขี้หินเลยเนาะ
แม่น คันซั่นเขาจกเลิกกว่านี้ เพราะมันเป็นพระ เห็นว่ามันจะบ่งามน้อง ล้างดีๆ ที่เลย ไปถอกออกก่อนตัวในขู่ตัวนะฮะ ตัวมันบ่งามฮะ บ่ถอกออก
ของใครล่ะ
ถอกใส่ผ้าแยงอิหยังไว้ก่อน นี่นะ สิแก้ไปใส่อยู่เดินเป็นแป้น กล้องกะติ่งเด้ออยู่เนาะ เอาตัวงาม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องหนึ่ง ถือกล้องมันอยากสั่นเนาะ ถอกใส่กระสอบนี่ไว้ ถุงยางสิล้างปลา กระต่าเขาสิเอามาล้างปลานะ นี่ เอาปลามาถอกกระสอบไป
กบเข้าไปวะ
กบก็ เออ กบก็ใส่ถุงยางไว้ก่อนที่
เอาไว้
เฮาสิถอกนี่ไว้พี่น้อง เฮาสิเอาตัวงามมากิน ตัวแจ่วไม่สวมมา โอ้ มันได้แตกเลย นี่
แป๊กๆ เลย อ้า ขาวจั่วอยู่เฮ้ย มึงไง อู้ ปลาค่อก็มี
ผักหอมเฮาเก็บมาเถื่อนนั่นนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดซอสเล็ดนะ แจ่วเบิ่งเลย
นี่เจียว
จุปลาค่อนี่มันได้เอารส โอ้ย น้ำลายแตกเลยวะ เอาซื้อกล่องมือเอง
ไปเติบเนาะ
ได้เลย ใช้ถั่วแจ่วก่อนมา
อันนี้
นี่เหรอ
กูเห็นแล้วนั่นบ่ฮะ
ของแท้เด้ กูมันของจริงมึงมันของแท้ ขอโทษขออภัยนะพี่เนาะผู้ใดบ่กิน เห็นอยู่มาเกาะก่อน
เห็น ปอโท
หอมหน่อไม้สม เจ้าหน่อไม้สมนะพี่น้อง
เด้มาคอเด้กัดโดน
เราจะกินพวกปลากระเลิดยังไง
ลากนี่ออกนี่เออ
ได้แตกเนาะ ปลาธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง
ข้าวจั่วนี่เนาะ ข้าวแบบ บ่มีขี้ต้มแบบนั้นไปสอนอยู่น้องนี่นะเนาะน้องนี่นะเมาน้อยหั่นเนาะ
ปลาน้องตัวช่องจะสอนนั่นมันเป็นน้องอันนั้น น้องมีขั้วมีหัว
มันขี้ขุ่นตัวนี้นะมันอยากใส่มันอันนี้มึงที่นี่
เอาแต่ตัวมัน
โอ้กุ้งกุ้งกุ้งไปได้
ขี้เหนียวเอ้ย
มันไปเก็บบักทั่วมาเก็บเนาะ
เออเจะก็ไปเก็บที่ถ่ายคลิป นี่พี่น้อง
ปลาเถอะ
เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับนี่เด้อ
คือน้ำลายน้ำอยู่
ได้แต่เลย เอาตัวมันดอยดิบๆ ฮะ พี่น้อง เอาเบียร์กัน แกะข้าวลง เบียร์ก่อนนะ
เดี๋ยวจะบอก
เอาเบียร์ป้องหนึ่งพี่น้องเรือมาแต่ใช่แหละมัน เบียร์เรือมาแต่หน้าบอลอนเหมือนเนี่ย มึงเขาไปไก่ขอทานเนี่ยเห็นในตู้ ประกอบไปละนี่ครับพี่น้อง ไก่มึงหมดเองแก่ข้าวพี่น้องแก่ข้าว
พูดเห็นอยู่
ขอโทษขอไฟนะผู้ไรบุกินกันเลย โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย คักแต่ว่า จะเดิม กุ้ง โดนกินเธอหนึ่งพี่น้อง
เอากันอยู่
เอากันเป็นยังเนาะ บ่วงกะเดียวเนาะซื้อมา
มาแล้ว สัตว์ตัวใหญ่ว่ะ
แข็งนะ หาใช้บ่ได้แล้วพี่น้องบรรยากาศเนี่ยเนาะไปเนาะ ไม่มีอีกแล้ว แบบ ปลาขาบคลองนี่มันบ่ได้มีเดือดได้พี่น้อง เขาบ่โคมอีกนี่ นี่คือปลาขาบคลอง ปลายังไงกูไปเอง
จังว่าแหละ
เอาก็สามแต่ปลายังไงกู
โมโหคือกัน ปลายังจ้า
ปลาขาบคลองเลยขาบลึกทอง
เอาแต่สิบะออกไป เอาแต่กุ้งซะ
เอาอีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวครับ แขวซอเก็ตคือเบียดคือจีนเลยเป็นยังบะเอ เอาไหมแกะข้าว ฟองเดียวไปกันกินซะ อีกพี่น้องครับหนึ่งนะ
โอ้ย มีล่าม
อีหยังบาดก็
บาดคอ
หาใช้บ่มีเลยพี่น้องบรรยากาศเนี่ยนี่
บ่ต้องกินได้เดาเบียร์กินกับแกะพ่อ
มาไม้เขากินแนวข้าวๆแบบพวกอาหารดิบ
ถ้ามีเหล่าแห้งเหือสัตว์ออกเลยนะฮะ
เอาแกะข้าวพี่น้อง เราบ่ได้ซื้อบ่มี เอาอีกก่อนคำหนึ่ง จะออกแล้วหอมขาเอง หอมเรื่องของง่างอ่ะ
ใช่เนาะกุ้งนี่เนาะ
จับมันคืนที่ถา จับคืนไง
อู้ ไปไปได้ นี่ตัวไงเนี่ย
เอาอีกสักบาทหนึ่งเอาอีกสัก
กินได้คนกับแสบได้นี่
กินอยู่เรื่องกับแซ่บเข้ามา กุ้งสองตัวเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวใช่ป่ะ มันน่าแจกอ่ะไอ้ไปซื้อของเรื่องซื้อของมาเบิ่ง
กระบอกพี่เข้าไป
เมื่อกี้เพชรแม่นป่ะ เมื่อกี้กินจะเก็บมากินข้าวเด้อเทศเพชร ขึ้นอยู่ประมาณนี้
เห็น คัก
แบบไร ตัวใหญ่เนาะ มันใหญ่
สิเอาอีดีบ่ฮะ
มันเตะดีเถอะมึง หยอกซื่อหยอก ตาปิดกล่องมาดิ หยอกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย อิ่มละ
เอาเนาะเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลสิจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญหลักก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นรายได้ของเราเนาะ พ้อกัน EP หน้าเด้อ บ๊ายบาย ขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากเบิ่งช่องบ่าวเอเด้อพี่น้อง ดึงกันไปดึงกันมาเนี่ย อ้ายน้องเฮาเนาะ แม่นบ่บ่าวเอ
แม่นนั่นแหละ